ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย
ไม่ได้ มันอยู่ใน list ที่ต้องแบน
แต่ว่ากูอยากกินอ่ะ กูขอซื้อนะ เฮ้ยแบ๊ะ มึงซีเรียสอะไรขนาดนี้วะ
มึงเข้าใจคำว่าหมาจนตอกปะ
แบนไปดิ พวกคุณมันไม่ใช่ลูกค้าผมหรอก กูบอกมึงแล้วใช่ปะ มันไม่แคร์เราหรอก
ถ้าพวกแม่งไล่เราจนหมดทางไปอ่ะเราก็ต้องหันกลับมาสู้ใครแม่งจะไปยอมอยู่ฝ่ายเดียววะ
ชอนมึงไม่ใส่หน้ากากอ่ะ
เออว่ะลืม
มึงคิดว่ามันเท่มากเหรอวะ ถ้ามึงคิดว่าเท่มากอ่ะมึงก็ทำไปคนเดียวดิ
รอให้กฎหมายจัดการดีกว่ามะ
กฎหมาย มีไว้ใช้กับพวกเราไม่ใช่พวกมัน
มึงรู้ใช่ไหมว่าเล่นกับไฟอะไฟมันเผามึงได้
เฮียอย่าทำเพื่อนกู
ผมจะเข้าไปอยู่ในแก๊งแทนที่พี่ และตามหาคนที่ทำร้ายพี่ให้ได้
ถ้ามึงยังเอาตัวเองไม่รอด มึงก็ปกป้องใครไม่ได้เหมือนกัน
จำเป็นด้วยเหรอที่ต้องอยากปกป้องใครถึงจะเก่ง
ไอรอนแมนกับธานอสแม่งก็ใช้กำลังเหมือนกันนะ อะไรที่ทำให้คนแยกแยะระหว่างฮีโร่กับตัวร้าย
แล้วถ้าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้
งั้นมึงก็ต้องปกป้องตัวเองให้รอดเพื่อที่มึงจะมีโอกาสกลับไปหาคนคนนั้น
ที่ทำกันอยู่มันก็ผิดเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ
มึงไม่ใช่แบ็ค มึงคือใครกันแน่วะ
One more wine and one more whiskey.
มึงจะไม่หายไปอีกใช่ไหม
We just kept the car in park.
กูอะกดสอง
In the headlights, so we see the stars. Let them tell us where we should start.
ถ้าพวกเราไม่ทำเรื่องพวกนี้ ตอนนี้พวกเราจะทำอะไรกันอยู่วะ เดี๋ยวนี้มึงเซ็ตผมด้วยเหรอวะ
ทำทรงที่กูชอบด้วยว่ะ ทำทำไมวะ
หมั่นไส้
หมั่นไส้อะ
อะไรวะ
เอามึงหมั่นไส้กูทำไมอะ
But it might break me. It might break me. It might break me. It might break me down. I won't let you down.